สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังไปดูบ้านนะครับ เราได้สั่งบ้านน็อกดาวน์ไว้หนึ่งหลัง เพื่อจะมาลงที่ดอนเปร็งนะครับ ที่บ้านสวนของเรา ซึ่งเราทำสถานที่ไว้เรียบร้อยละ พร้อมแล้วนะครับที่จะ นำบ้านมาลง แล้วก็วันนี้ สิบโมงนะครับ เลิกงามยามดีเป็นวันพระด้วยนะครับ ก็เราก็ได้ นำบ้านมาลง ตอนนี้รถเครนรถ สิบล้อบรรทุกบ้านก็รออยู่ที่ดอนเปร็งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปไปดูไปชมกันว่าบ้านสวนของเรา ทรงนอร์ดิกนะครับ จะสวยขนาดไหน นะครับไป มาแล้วครับบ้านกำลังถอยไปแล้ว อย่าอยู่นะ
ใกล้แล้วนะคะ ตอนนี้ด้านล่างเขาก็กำลังปลดล็อกกันอยู่นะคะ ด้านบนก็กำลังเกาะสลิงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นบ้านลอยแล้ว คนนั้นเขาจะลอยด้วยหรือเปล่า เขาจะลอยมาพร้อมกับบ้านหรือเขาจะลงมาก่อน <laughs> กำลังจะยกแล้วนะคะ ยกแล้ว ออกจากฐานแล้ว โอ้ คนนั้นเก่งอ่ะ อยู่ข้างบนด้วยไม่ยอมลงเลย ตอนนี้บ้านนะคะจะมาลงตรงที่เรา ทำฐานไว้แล้วนะ โอ้ มาแล้ว อุ้ยคนนั้นเก่งเนาะ <laughs> เพียงแต่นั่ง รถไฟ เหาะ โอ้ยแดดร้อนนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ ยอมตัวดำเอาฤกษ์เอาชัย โอ้ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ครึ่งกระจกแล้วก็ เกินครึ่งมานิดนึงก็จะเป็นแบบทึบนะคะ บ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ เมื่อกี้เห็นด้านหน้าไปแล้วเนาะ ด้านหน้าจะเป็นกระจกอย่างเดียวเลย แต่เรายังไม่ได้เสร็จแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องต่อเติมกันสาดระเบียงเพิ่มเติมอีกนะคะ